สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ วันนี้นะครับก็ไม่ได้มารีวิวรถเหล็กนะ วันนี้นะครับมารีวิวอุปกรณ์นะครับ เป็นอุปกรณ์เจาะท้องอ่าก็คือจะมีนะครับ เป็นชุดเจาะท้องนะครับ แบบฝังน็อตนี่นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูทีละชิ้นกันเลยดีกว่าเนาะนี่นะครับชิ้นแรกนะครับที่ได้มาก็คือดอกสว่านสามดอกนะครับ เห็นไหมนะครับ ซึ่งเรานะครับจะเอาไว้เจาะท้องนะครับ ซึ่งตัวนี้จะไว้เจาะนะครับระเบิดหมุดหรือคว้านหมุดทิ้งไปก่อนนะครับ เพื่อเอาท้องออก ส่วนเจ้าดอกเล็กตรงนี้นะครับ เป็นดอกที่จะเจาะเพื่อนำร่องตาบเกลียวนะ มันจะพอดีเลยนะครับ เจาะไปเพื่อนำร่องนะครับอ่าดอกสีทองด้วยนะครับ ให้มาสองดอกน่าจะเผื่อหักเนาะอันนี้นะครับ ชิ้นแรก ชิ้นต่อไปนะครับก็คือตัวนี้เป็นด้ามจับตาบเกลียวขนาดเล็กนะครับนี่อ่านะครับ ใส่ไว้สำหรับจับดอกตาบเกลียวนะนะครับ แล้วก็มีน็อตมาให้นะครับ เป็นน็อตหัวกระทะนะครับอ่าหนึ่งถุง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะครับ แล้วก็มีดอกตาบนะครับ ทั้งหมดสามดอกนะครับ ซึ่งถ้าใครเคยเรียนพวกงานช่างนะครับ จะรู้เนาะว่าสามดอกพวกนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับ จะเป็นดอกนำร่องกับดอกที่ตาบจริงนะครับ ก็ต้องดูนะครับ ใช้ให้เหมาะสมกับงานเอาเนาะนะครับ แต่น่าเสียดายเนาะ น่าจะมีไขควงให้สักหน่อยนะครับ ต้องมาหาไขควงอีกนะครับ เพราะน็อตมันเล็กมากเนาะ ไขควงช่างอุปกรณ์ของผมใช้ไม่ได้นะครับ ทั้งหมดนะครับชุดนี้ เจ็ดร้อยบาทนะครับ ก็จะได้มาครบๆเลยนะครับ ตัวจับนะครับ ดอกสว่านสามดอกนะครับ ตัวตาบสามดอก แล้วก็น็อตอีกหนึ่งถุงนะครับ ถ้าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดนะครับ ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ที่คอมเมนต์เลยนะนี่ครับ เป็นร้านที่ผมสั่งมานะครับ เออเจ็ดร้อยบาทราคาไม่แพงนะครับสำหรับสายโม ซึ่งธรรมดานะครับ เพื่อนๆจะเห็นผมใช้เจ้าหัวแรงอันเนี้ยนะครับ ในการเจาะท้องนะครับ ในการเจาะเจ้าเนี่ยเจ้ารถเหล็กเจาะท้องนะครับ ซึ่งมันก็ใช้ได้เนาะแต่ว่าในการที่จะเปลี่ยนล้อบ่อยๆนะครับ หรือคนที่ทำสีรถมานะครับ แล้วใช้หัวแรงเจาะนะครับ เวลาอัดกลับเข้าไปนะครับ ผิดพลาดมันไม่สามารถแกะออกมาได้อีกนะครับ แต่ถ้าใช้น็อตเราแค่ไขออกไขเข้าเปลี่ยนสบายมากนะอ่ะมาเริ่มทำกันเลยดีกว่า นี่ก็คือคันแรกของผมเหมือนกันนะครับ ผมก็จะไปซื้อถาดนะครับ ถาดร้าน ยี่สิบ บาทมาหนึ่งใบนะครับ เพื่อว่าเวลาผมเจาะเนาะมันจะมีขี้ ขี้เหล็กนะครับ มันจะได้หล่นอยู่ในถาดไม่หล่นอยู่ในบ้านนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเดินแล้วมันก็เหยียบเองนะครับ ทิ่มเท้าเราเนาะ ไอ้ทิ่มเท้าผมไม่เท่าไหร่นะครับ ไปทิ่มเท้าแฟนงานเข้านะครับ เรื่องใหญ่เนาะ มาเจาะท้องกันก่อนนะครับ ขั้นแรกใช้สว่านเจาะนะครับ อ่ะ พอ คว้านได้นะครับ ก็เอาหมุดออกอย่างนี้ นี่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ ใช้เจ้าดอกเล็ก ดอกจิ๋วสีทองเนี่ยนะครับ ที่ให้มากับในชุดนะครับ เจาะน้ำร่องลงไปนะครับ เพื่อตาบเกลียวเนาะ ก็ใส่ดอกเล็กเสร็จนะครับ ก็เจาะเนาะ ก็เจาะลงไปนะครับ ก็ระวังด้วยเนาะ เดี๋ยวมันจะทะลุออกไปที่ฝากระโปรงรถเอานะครับ ค่อยๆใจเย็นๆ แล้วก็วางระวังดอกสว่านนะครับ ฉลับเข้ามือด้วย เจาะลงไปแบบนี้นะครับ อ้าว อันนี้เจาะเบี้ยวด้วยเห็นไหม ไปกินข้างนะครับ เวลาตาบเกลียวอาจจะทะลุเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้มันอยู่พอ นะครับ คันแรกเนาะอาจจะผิดพลาดได้นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวมาใส่ดอกตาบเกลียวเข้าไปนะครับ แล้วตาบลงไปเนาะ อ่ะ ค่อยๆตาบเกลียวเข้าไปเนาะ ปื๊ด ค่อยๆนะครับ ระวังดอกหักเนาะ หมุนเข้าไปทีละนิดนะครับ ถ้ารู้สึกฝืดนะครับ ก็คลายออกมานะครับ เดี๋ยวดอกตาหักนะครับ คลายขี้มันออกมานะครับ แล้วก็ค่อยๆอัดตาเข้าไปใหม่เนาะ ที่จริงนะครับ มันจะต้องค่อยๆตาบจากดอกหัวแหลมก่อนเนาะ แต่เหมือนผมจะใจร้อนนะครับ อืม มันจะฝืดๆหน่อยเนาะ นี่นะครับ พอตาบเกลียวเสร็จนะครับ ก็ ประกอบท้องเข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเอาน็อตยึดกลับเข้าไปนะครับ ลองดูก่อนเนาะ ชุบนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไขน็อตเข้าไปแบบนี้ อ่า นี่นะครับก็เรียบร้อยแล้วเนาะ นะครับ ถ้าน็อตยาวไปนะครับ ก็ใช้คีมนะครับ คีมปากนกแก้วอ่ะ เนี่ยไอ้คีมอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมคีมตัดลวดนะครับ แต่อันใหญ่ๆหน่อยก็ดีนะครับ ตัดได้เลยนะครับน็อตไม่ได้แข็งมากนะ น็อตนิ่มๆนะครับ แล้วก็ เอาตะไบนะครับ ตะไบหัวน็อตนิดหน่อยนะครับ เออ เพราะว่าบางคันนะครับ ตัวตัวหมุดมันสั้นนะครับ น็อตมันอาจจะยาวเกินนะ น็อตที่ได้มาเนี่ยอาจจะยาวเกินนะครับ เดี๋ยวมันจะทิ่มทะลุฝากระโปรงขึ้นมานะครับ หรือไขเข้าไปก็ไม่สุดเกลียวสักทีนะ เออ เพราะฉะนั้นนะครับก็พลิกแพลงเอาหน่อย พอได้อย่างนี้นะครับ งานเนี้ยนะครับ พอเราอยากจะเปลี่ยนล้อเนาะ เนี่ยก็แค่ไขน็อตออกนะครับ ปึ๊บแบบนี้แกะออกมานะครับ คันหนึ่งนะครับ จะเปลี่ยนวันละล้อวันละสิบครั้งก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่ามันเป็นน็อตแล้วไม่ต้องมาเจาะหัวแรงให้เฟิกนะครับ เออเนี่ยช้านิดนึงนะครับ กว่าจะตากว่าจะเจาะนะครับ แต่ จบทีเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูประกอบเข้าไปนะครับ เปลี่ยนล้อได้ไหม อ่านะครับ อืมหาล้อก่อน นะครับ เปลี่ยนใส่อะไรดีวะ ใส่ใส่ใส่นี่เลยแดงล้อทอง อืมล้อโครเมียมอ่ะ นะครับ แล้วก็จะใส่ล้อใหม่เข้าไปแบบนี้ นะครับอึ๊บ อืม อืมนะครับ ใส่กระจกเข้าไป ใส่ชุดเบาะเข้าไป ประกอบฐานเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็ไขน็อตยึด ปั๊บ นี่ นี่ครับ แค่นี้เอง จบ นี่ครับ นี่ครับ เปลี่ยนเสร็จ นี่ วิ่งได้ เป็นไง ปอร์เช่ แจมแจ๋ว สแววแมว หรือ เฮ้ย เบื่อแล้วนะครับ หรือจะเอาล้อคันนี้ไปใส่คันอื่น หรือเบื่อแล้ว ปอร์เช่ ล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับ ก็ ไขน็อต นี่ แค่นี้เอง นี่ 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 ไข ปึ๊บ นะครับ เออ เอาออก นี่ เอาออกนะครับ หาล้อใหม่ใส่ ใส่ล้ออะไร ล้อทอง แบบนี้ อ่ะ นี่ เปลี่ยนให้ดูเลย อืม อืม อ่ะใส่เข้าไปนะครับ เปลี่ยนล้อเป็นล้อทองแบบนี้นะครับ ประกอบเข้าไปปั๊บปึ๊บ ใส่น็อตยึดไม่หลุด ปึ๊บนี่แค่นี้ปอร์เช่เป็นไงเปลี่ยนเป็นล้อทองแล้ววิ่งฉิวอีกแล้ว นะ โอ้โห นะครับ เป็นไงง่ายๆจำๆชิวๆ คลิปนี้นะครับก็มารีวิวนะครับอุปกรณ์เจาะท้องนะครับเป็นชุดตับเกลียวนะ นะครับเนี่ย นะครับชุดละเจ็ดร้อยบาทนะครับจากพี่นิวนะครับสั่งได้เลยนะครับ อ่านะครับมาให้ครบชุดเลยนะครับมีหน้าที่เจาะนะครับ ทำอย่างเดียวสนใจนะครับดูที่คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้อ่าฮะ เนาะ นะครับ ช้าหน่อยนะครับตอนทำแต่ทำเสร็จแล้วนะครับคุ้มค่ารับรองนะครับเนี่ย นะครับอยากจะเล่นอยากจะเปลี่ยนนะครับคันละสิบรอบก็ไม่ใช่ปัญหานะครับแค่ไขน็อตแล้วเปลี่ยน แล้วก็ไขน็อตกลับ ง่ายๆ เห็นไหม นะครับซึ่งอันเนี้ยผมบอกเลยว่านี่ก็คือครั้งแรกนะครับที่ผมเจาะนะครับแล้วก็ตาบเกลียวใส่น็อตเนาะอาจจะตะกุกตะกักนิดหนึ่งนะครับถ้าหลายๆครั้งทำจนชำนาญแล้วนะครับมันจะง่ายกว่านี้เยอะ นะครับผม คลิปนี้นะครับก็เอาชุดเจาะท้องมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ